ทีนี้เดี๋ยวเจไปลอง test damage ให้ดูนะครับก็จะเป็นตามที่เห็นเลยครับเราใส่แค่ 2 ชิ้นนี้ใช่ไหมที่บอกเป็น key แล้วก็ตัวอาวุธชิ้นหนึ่งตัว Shadow ก็ไม่ได้ใส่นะครับแล้วก็เนี่ยเป็น Novice Level 4นะครับ stat ประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวลอง test skill ให้ดูนี่นะครับ Ignition Break ป้าบเข้าไป 23,000 อะคุณก็คือมีของแค่เนี้ยแล้วก็ไม่มี stat เป็น Novice Level 4ได้ 23,000
เทพ2.com เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok เวอร์ชัน PC Serve Class 4นะครับเรียกได้ว่าไม่ได้ทำคลิปของ Serve Class 4นานมากเลยใช่ไหมครับเจก็คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนะนำเซตเก็บเลเวลมาใหม่ครับจริงๆก็ไม่ได้ใหม่มากละประมาณเดือน 2 เดือนแล้วครับนับจากวันที่ทำคลิปคือตอนแรกเนี่ยกะว่าจะทำคลิปนี้ตอนช่วงปลายปีนะครับช่วงนั้นเนี่ยน่าจะมีกิจเก็บเลเวลรอบปีใหม่มาพอดีแต่ว่าตอนนี้ตัวเกมมีกิจสปอตไลท์แบบว่าคูณ EXP โหดมากเลยนะครับ 5-6 เท่าเลยแล้วพอด้วยความที่มันเป็นสปอตไลท์เนี่ยก็คือมันคูณ EXP เข้าไปที่ตัวมอนครับก็คือจะได้เยอะกว่าคูณเซิร์ฟปกติอีกเราคิดซะว่าเหมือนแบบเซิร์ฟคูณ EXP 10 เท่า 15 เท่าอะไรงี้ได้เลยครับแล้วก็ตัวกิจก็อยู่สักพักนึงเลยนะครับอยู่เป็นเดือนเลยนะครับใครสนใจก็มาลองเล่นกันได้แบบเจลองไปเวลตัวเด็กเนี่ยครับเลเวล55นะครับตีงูดำไม่กดคูณอะไรสักอย่างเลยนะขึ้นมาตัวละ20 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยครับถือว่าเวลแบบไวมากโดยที่เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเป็นแนะนำตัวเซตนักรบมังกรหรือว่าเซตอาโปเนี่ยแหละครับแต่ถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆเลยนะครับเจมีไลฟ์ในช่องไว้ด้วยก็จะเป็นเก็บเลเวลตั้งแต่1 ถึง 200เลยครับด้วยเซตนี้นะครับก็ยังไงถ้าสนใจลองดูตัวนั้นเพิ่มเติมได้แต่ว่าเดี๋ยวในคลิปนี้ก็จะเป็นสรุปสั้นๆนะครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากดูตัว key item ของ build นี้กันจะบอกว่ามันดีมากเลยครับใช้ตัวไอเทมน้อยชิ้นมากมีแค่ตัวหมวกกับตัวผ้าคลุมของมันนะครับแล้วก็มีอาวุธชิ้นหนึ่งที่อาวุธเนี่ยก็ใช้อันไหนก็ได้เหมือนกันก็เดี๋ยวเราไปดูกันมันก็จะเป็นตัวหมวกตัวนี้นะครับ Dragon Warrior มันก็จะมีเอฟเฟกต์ตามนี้ใช่ไหมแบบว่าตีบวกได้นู่นได้นี่นะครับ M Attack Attack หรือว่าตีใกล้ตีไกลเวทธาตุบวก10มีลด fix cast ด้วยนะครับแต่ว่าทีนี้ทีเด็ดของมันอยู่ที่ตัวนี้ครับเมื่อใส่กับตัวผ้าคลุมของมันนะครับแล้วเราเลเวลต่ำกว่า200เนี่ยก็คือจริงๆไอ้หมวกเนี่ยไอ้ตัวผ้าคลุมเนี่ยคือใส่ได้ทุกอาชีพนะครับตั้งแต่เลเวล1เลยจะเห็นว่าเจเนี่ยเอาตัว Novice เลเวล4มาใส่ใช่ไหมครับก็คือเราจะสามารถได้ตัว skill Ignition Break เลเวล5ซึ่งเป็น skill class 3ถูกไหมก็คือเราเป็น Novice ใช้ skill class 3ได้มันก็แรงอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วมีลด cooldown ให้2วิด้วยก็คืออย่างตัว skill Ignition Break เนี่ยมันจะมี cooldown 2วินะครับแล้วก็มีตัวลดไล่แบบ VCT นะครับวิหนึ่งไม่มี fix cast แล้วก็ไม่มี delay นะครับก็แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดสมมติเราใส่อันนี้ใช่ไหมครับแล้วเราลดไล่ได้ 100% เนี่ยหรือลด1วินะครับตัว VCT เนี่ยแล้วเรามี Attack Speed เยอะนะครับเราจะสแปมได้แบบรัวๆเลยนะครับไม่ติดอะไรเลยก็ใช้งานง่ายมากครับแล้วก็เป็น skill หมู่แบบว่ารอบๆตัววงกว้างด้วยแล้วก็จะมีแบบว่าตีบวก2ชิ้นรวมกันนะครับ16ขึ้นไปได้ EXP 10% แล้วก็20เนี่ยได้ damage เพิ่มก็จะเป็นอย่างที่บอกว่าหลักๆคือเราจะเอาตัว Ignition Break ใช่ไหมอาจจะไม่ต้อง12ชิ้นก็ได้12ชิ้นได้ก็ยิ่งดีแต่ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับ88อะไรงี้ได้เหมือนกันเอา EXP 10% ใช่ไหม แล้วก็ตัวผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมก็จะคล้ายๆกันมีเอฟเฟกต์นู่นนั่นนี่ให้นะครับมีช่วยเรื่องลดไล่ด้วยเพราะเดี๋ยวเราอาจจะต้องทำลดไล่ 100% ใช่ไหมถ้าเกิดแบบว่าอยากได้รัวๆแต่ว่าจริงๆต่อให้มีหลอดไล่ก็ไม่ได้แย่มากนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ประมาณนี้แล้วก็สำหรับใครเป็นสายฟาร์มนะครับจะมีแถมให้ด้วยนี่มันจะมีแบบว่าให้กรีดเลเวล1มาด้วยนะกรีดเลเวล1ก็แอบหายากอยู่ใช่ไหมถ้าบางคนอยากได้จริงๆราคาจะแอบสูงนิดนึงก็มีแถมมาให้ในเซตนี้นะครับแล้วก็มีตัว EXP กับมีตัว damage เพิ่มแต่ว่า EXP เนี่ยถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับเห็นมีคนไป test มาบอกว่า 16 เนี่ยคือได้ทบเดียวนะครับก็คือได้แค่ 10% มันมีเขียนอันนี้ไปแล้วในตัวหมวกใช่ไหมครับแต่ว่าทีนี้ตัว key item นะครับเหลือชิ้นหนึ่งที่ไม่ใช่ของ cast ละแต่ว่าเป็นอาวุธนะครับที่เราต้องใส่การ์ดตัว True Siren ครับการ์ด True Siren เดี๋ยวนี้ก็ถูกมากแล้วครับแลบ5เซิร์ฟนี้ก็ราคาน่าจะแบบหลัก M 2M หรือว่าอาจจะไม่ถึง M ก็ได้นะผมก็ไม่ค่อยได้ตามแต่ว่า M 1มัน5บาทกว่าเองใช่ไหมก็คือใบหนึ่งเนี่ยไม่ถึง20บาทแน่ๆอะไรเงี้ยครับ True Siren มันจะให้ตัว skill Ignition Blade เยอะมากครับเนี่ยก็คือได้ 20% ใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมติอาวุธเราเลเวล4เนี่ยได้20แล้วก็บวก10เนี่ยได้20ก็เลยต้องตี base บวก10เนี่ยครับแต่ว่านี้ก็ไม่ได้เป็นอาวุธเลเวล4นะแต่ว่าดีตรงที่ใส่ได้ตั้งแต่เลเวล1ครับก็อันนี้คือต่อให้เราไม่ได้เป็นอาวุธเลเวล4เนี่ยมันก็ยังได้ 40% ใช่ไหมก็แรงมากเนี่ยใส่ไป4ใบครับช่วยได้เยอะมากอันนี้จริงๆเห็นมีคนถามว่าถ้าเกิดสมมติผสมกับพวกม้าขาวหรือว่าผสมกับตัวแวนเขียวเนี่ยมันจะแรงกว่าไหมเพราะว่าตัวคูณมันอาจจะล้นใช่ไหม Ignition Blade ใส่4ใบแต่สรุปก็คือไม่ล้นครับก็ยังแรงกว่าอยู่เพราะว่าเหมือนแบบด้วยความที่เราอาจจะไม่ได้เป็น Rune Knight ไม่มีของส่วนอื่นที่เพิ่ม damage skill Ignition Break ใช่ไหมกลายเป็นว่าเลขมันยังไม่ค่อยล้นมากเนี่ยครับก็ใส่เป็น True Siren ไปเยอะๆได้เลยครับแรงสุดทีนี้เดี๋ยวเจไปลอง test damage ให้ดูนะครับก็จะเป็นตามที่เห็นเลยครับเราใส่แค่2ชิ้นนี้ใช่ไหมที่บอกเป็น key แล้วก็ตัวอาวุธชิ้นหนึ่งตัว Shadow ก็ไม่ได้ใส่นะครับแล้วก็เนี่ยเป็น Novice Level 4นะครับ stat ประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวลอง test skill ให้ดูแต่ว่ามันจะมีปัญหานิดนึงคุณก็คือตัว Ignition Break เนี่ยมันใช้ SP 55 ครับแล้วตอนแรกเนี่ยเรา level 4 ใช่ไหมมันมี SP แค่ 14 เราอาจจะต้องหาของเพิ่มไอตัว Max SP นิดนึงเป็นอะไรก็ได้ครับที่เรานึกออกจะเป็นการ์ดนู่นนั่นนี่ก็ได้หรือว่าอย่างนี้ง่ายสุดเจค้นเจอในคลังมามีตัวเสื้อคาฟ้านะครับก็ใส่แล้วได้ Max SP ใช่ไหมแต่ว่านี้มันก็จะไม่มีผลกับ damage นะครับก็คือใส่เอา Max SP เนี่ยคือใส่แค่นี้ SP เป็น 158 ใช่ไหมใช้ skill ได้แล้วครับเนี่ยลองกดดู นี่นะครับ Ignition Break ป้าบเข้าไป 23,000 มาคุณก็คือมีของแค่เนี้ยแล้วก็ไม่มี stat เป็น Novice Level 4 ได้ 23,000 แล้วก็ skill นี้เนี่ยมันจะเคลือบธาตุได้ด้วยนะถ้าเกิดสมมติแบบว่าเราไปเคลือบธาตุเงี้ยก็ยิ่งแรงนะครับเนี่ยเดี๋ยวลองตีตัวอื่นบ้าง เนี่ยโพลิงได้ 23,000 ใช่ไหมตัวอื่นอาจจะได้ damage เยอะกว่าแล้วแต่ขนาดแล้วแต่เผ่าอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ทำไมมันเจอแต่โพลิงเนี่ยเดี๋ยวนะ ทำไมเดินเจอแต่โพลิงปกติมันต้องมีตัวอื่นด้วยสิ เจอแล้วครับก็จะเป็นตัวกระต่าย Lunatic นะครับแต่ก็อาจจะใกล้ๆกันไม่ต่างมากเนี่ยครับ 20,000 23,000 ก็เยอะมากๆแล้วใช่ไหมเพราะว่านี่คือ 20,000 กว่าโดยที่เราใช้ของแค่นี้ไงถ้าเกิดเราใส่ของ damage ส่วนอื่นใส่ Shadow ใส่อะไรไปนะครับก็ยิ่งแรงขึ้น ทีนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเซตจริงที่เจใช้อยู่ตอนนี้นะครับแต่ว่านี่คือมันไม่ต้องแบบว่าใส่เป๊ะๆตามนี้นะครับเป็นแค่แบบว่ายกตัวอย่างเฉยๆจริงๆไอตัว key item เนี่ยมันก็จะมีแค่3ชิ้นเนี่ยแหละครับที่โชว์ไปตะกี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูแบบไวๆกันก็ตัวหมวกนะครับตัวหมวกก็บวก10ใช่ไหมแล้วก็มีใส่ตัว Shard Vit ครับอันนี้เอามาช่วยเรื่องของการลดไล่นะครับก็เราต้องทำลดไล่ 100% ใช่ไหมถ้าเกิดแบบว่าจะ spam Light Lord นะครับ Shard Vit ก็ช่วยได้เยอะอยู่2ขั้นการอัปเกรดได้ลดไล่ 5% เนี่ยครับอันนี้อันหนึ่งนะครับแล้วก็ตัว Divine Protect อันนี้จริงๆยังไม่ได้ใช้ในคลิปนี้นะเพราะว่า Vit ไม่ถึง Vit ไม่มีเลย stat เป็น no Vit ใช่ไหมแต่ว่าเนี้ยมันจะดีตรงที่ได้พวกแบบว่าได้ defense ได้อะไรนะครับแล้วก็ที่เอามาก็คือเนี่ยครับถ้าเกิดสมมติเราอัพ Vit ถึง60นะครับนี่ใช่ไหมมันก็คือจะเนี่ยครับ base Vit ตั้งแต่60ขึ้นไปมันก็จะได้ตัวลดไล่ 30% นะครับรวมถึงเรื่องของการเด้งเลือดเด้ง HP อะไรพวกนี้ด้วยก็ช่วยฟาร์มได้ตัวปากนะครับใช้ปากโดนก็มีได้เรื่องของดูดเลือดดูด HP ใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องของการเนี่ยครับได้ EXP เพิ่มนะครับตัวเสื้อเจใช้เป็นตัวเสื้อ Exotic ครับก็ดีอยู่ตรงที่ damage มันถือว่าค่อนข้างแรงมากเลยครับสำหรับเสื้อที่เราใส่ได้ตั้งแต่เลเวล1นะครับเนี่ยใส่ได้เลเวล1ทุกอาชีพใช่ไหมแล้วผมเอาไป off มาเป็น off แบบเพิ่ม max HP เนี่ยก็คือใส่มาแล้วเนี่ยครับได้ HP 300 กว่าจะได้แบบว่ามี HP ใช้ตัว Ignition Break ได้ตั้งแต่แรกๆนะครับการ์ดก็ใส่เป็นการ์ดบอยตาต้าอันนี้การ์ดบอยก็จริงแบบว่าใครเล่นสมัยก่อนบอกโอ๊ยแพงไม่คุ้มอะไรเงี้ยคือมันเป็นการ์ดที่ใช้เก็บเลเวลได้ดีมากใช่ไหมแมตช์มันแพ้ไอตัวการ์ดนี้เยอะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยไอตัวการ์ดบอยตาต้าที่ถูกมากเลยนะใครยังจำภาพเป็นหลักหมื่นตอนนี้คือเหลือใบละประมาณ 400-500 บาทนะคุณเอามาซื้อใช้แบบว่าเก็บเลเวลได้นะครับบอยตาต้าเนาะตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวอาวุธผมใช้เป็นไอ้นี่ตัวมีดแมงกุจิก็อาจจะไม่ได้แรงสุดแต่ว่าดีตรงที่มันใส่ได้หลายอาชีพดีไงเผื่อแบบเอาไปปั้นอาชีพนู้นอาชีพนี้นะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับแล้วก็ใส่การ์ดทูเซเล3ใบมีเพิ่มมาใบหนึ่ง Infinite Peony แต่ใบนี้ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงเราอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้แต่ว่าใช้มันจะดีตรงที่มันใส่ใบเดียวแล้วจบอะครับได้คีย์100เพราะว่าตัว Ignition Break เนี่ยเป็น skill ตอนนี้ปรับมา patch ล่าสุดมันคีย์ได้แล้วนะก็คือจะยิ่งแรงขึ้นนะครับถ้าเกิด skill เราติดคีย์ใช่ไหมก็ใส่อันนี้มาช่วยนะครับ แล้วก็ทีนี้ต่อนะครับก็ตัวโล่ใช้เป็นโล่ตัวโล่เขียวเนี่ยครับน่าจะเป็นโล่ที่ถ้าใน patch ปัจจุบันน่าจะแรงสุดหรือไม่ก็เกือบเกือบสุดแล้วครับไอตัวโล่เขียวอันนี้มันจะได้เนี่ยได้ Attack Speed เยอะด้วยนะบวก2ได้ Attack ได้ตัว Attack Speed เพิ่มได้ Damage นู่นนั่นนี่นะครับอันนี้ลองดูมันจะมีแบบว่าได้ damage ตามขนาดตามการ์ดที่เราใส่ด้วยอะไรเงี้ยก็ใส่มิสเตเรียนไปใช่ไหมก็คือจะเป็นขนาดกลางกับใหญ่อะไรเงี้ยครับก็มอนส่วนใหญ่เนาะ แล้วก็ตัวมัฟก็ไม่มีไรแต่ว่าใส่ตัวการ์ดไอ้นี่ครับการ์ดแคทเธอรีนอันนี้การ์ดถูกๆเลยแบบราคาแค่ M เดียวบวกลบเองมั้งเป็นการ์ดราชวงศ์นะครับการ์ดกิจกรรมแต่ว่ามันดีมากเลยนะคือได้ damage ระยะใกล้เนี่ยครับเยอะมากเนี่ย damage ทางกายภาพระยะใกล้ 5% ทุกๆ2ขั้นเพิ่มอีกใช่ไหมอย่างบวก10นี่ก็คือคูณไปเท่าไหร่อ่ะคูณไปแบบว่า 25% แล้วนี้นะครับถูกไหม5คูณ4บวก5อะไรเงี้ยครับ รองเท้าอันนี้ยังใส่ไม่ได้เลเวลน้อยไปปกติจะใส่เป็นตัวนี้ครับใส่เป็นรองเท้าก็รองเท้าฟาร์มแหละเนาะ Hunting Shoe item ตั้งนานละดีตรงที่มันมีเนี่ยครับมีบวก SP ด้วย200ใช่ไหมครับแล้วก็มี EXP มากขึ้นแล้วก็มีตัวใส่การ์ดอันนี้นะครับอันนี้ก็ไม่แพงการ์ดแบบว่าการ์ดหาในเกมได้ตัวระยะใกล้ 7% นะครับเอา damage เพิ่มหรือว่าใครจะใส่เป็นการ์ด EXP อะไรเงี้ยก็ได้ครับก็อิสระเนาะตรงนี้ ประดับนะครับใส่เป็นประดับพัดลมของเจก็คือมันจะดีตรงที่มันได้ EXP ใช่ไหมเพราะเราใช้เก็บเวลอยู่แล้วแล้วก็พยายามหา off แบบลดไล่อะไรเงี้ยอันนี้คืออยากทำของง่ายไงเลยใส่การ์ดบิลซีบับไปเลยก็ได้ลดไล่ 30% เดี๋ยวนี้ก็ถูกกว่าเมื่อก่อนเยอะแต่ว่าน่าจะยังไม่ถึงกับถูกมากเท่าบอยตาต้าเงี้ยจะประมาณ 1,100 800 1,200 อะไรเงี้ยราวๆเนี่ยครับก็ช่วยได้แต่จริงๆผมว่าก็อย่างที่บอกไปว่าจริงๆไม่ต้องทำให้มันไร้หลอดก็ได้แต่มันก็เล่นมันขึ้นไงนึกออกไหมแต่ว่าถ้าเกิดมีหลอดบ้างหลอดไม่เยอะอะไรเงี้ยก็พอไหวนะครับ อันนี้เนาะแล้วก็อีกข้างนึงใส่เป็นตัวนี้ครับใส่เป็นพัดลมเหมือนกันก็จะเป็น off ลดการใช้ HP ก็ได้ใช้ใช่ไหมเพิ่ม Critical Damage ก็ได้เหมือนกันเพราะว่า Ignition Blade ติดตัวคีย์ได้การ์ดใส่เป็น Void Mimic ครับก็อันนี้การ์ดในเกมเหมือนกันหาไม่ยากเป็นการ์ดแบบว่าเพิ่ม Damage Key Damage นะครับเอามาใช้เพิ่ม Damage เฉยๆไม่มีอะไรมากกว่านั้น แล้วก็ตัว costume นะครับ costume ก็จริงๆใส่ตามเทศกาลก็ได้เดี๋ยวนี้มันจะมีแบบว่าคอร์ส collab คอร์สกิจกรรมเยอะใช่ไหมถ้าเกิดไม่มีช่วงกิจกรรมไหนเลยจะใส่เป็น EXP เนี่ยครับ3เม็ดก็คือจะได้ 9% นะครับ EXP 9% แล้วก็ Shadow ใส่เป็นอันนี้ไม่ใช่ Shadow พูดผิดตัวคอร์สส่วนหลังนะครับก็ใส่เป็นตัวหิน Rune Knight 2ก็ได้อะต่อให้ไม่ combo เนี่ยมันก็ยังได้ Ignition Base 15% นะครับจริงๆถ้าใส่เพิ่มส่วนอื่นด้วยเนี่ยก็จะยิ่งแรงขึ้นนะแต่วันนี้ไม่เป็นไรทำคอร์ส EXP ไปแล้วไงและ damage ก็แรงประมาณนึงอยู่แล้วหินอันนี้ไม่เกี่ยวหินอันนี้เป็นหินอันเก่าที่เคยทำไว้ให้ตัวอื่นลอฟยังเป็นลอฟวิทอยู่เลยนะ <laughs> อันนี้เอาของตัวอื่นมาใช้ไงแต่ว่าถ้าเกิดดีสุดก็อาจจะเป็นแบบลอฟสเต็กงี้ไหมก็น่าจะได้ damage ดีสุดนะครับแล้วก็จริงๆมี Shadow นี่แนะนำเลยครับ Shadow EXP ถ้าเกิดใครไม่ได้เล่นนานแล้วมันเป็น Shadow แบบมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าถ้าคนเลิกไปนานอาจจะไม่เคยเห็นเป็น Shadow ที่แบบว่าใส่แล้วได้ EXP แบบเยอะมากนะคุณเนี่ยดูดิเมื่อ EXP พูดผิดเมื่อเลเวลต่ำกว่า 175 นะครับได้ EXP 20% ต่ำสูงกว่า 175 ก็ไม่เป็นไรก็คือแค่จาก 20 เหลือ 10% ก็ยังเยอะอยู่ใช่ไหมแต่ว่ามันมีตามตีบวกด้วยเนี่ยทุก 2 ขั้นได้ 1% แล้วก็บวก 10 ได้อีก 5 ก็คือถ้าเกิดเราสมมุติเราบวก 10 ใช่ไหมมันจะได้ 5 บวก 5 เป็น 10% เท่ากับว่าเราใส่มืออันนี้เข้าไปเนี่ยเลเวลก่อน 175 ได้ EXP 30% ถ้าหลัง 175 ไปแล้วได้ 20% ก็คือเยอะมากใช่ไหมครับแล้วมันมีแบบว่าเหมือนกันนะทั้งมือทั้งโล่อะอันนี้ก็คือบวกไปเนี่ยอย่างสมมติเราต่ำกว่า 175 ใช่ไหมใส่2ข้างนี่ก็คือได้เท่าไหร่ 60% เนี่ยครับดีมาก แล้วก็อีก2อันอีก2ชุดจะใส่เป็นอันแรกเป็นฟูเพเนนะครับฟูเพเนอันนี้ก็ดีอยู่ก็คือมันจะได้เจาะเกาะ 100% เนาะก็แบบว่าจะได้ไปตีเผื่อแบบโดดไปตีมอนเลเวลสูงๆข้ามเวลอะไรเงี้ยจะได้ไม่เจอเกาะเยอะนะครับอันนี้แล้วก็ Lord Bearer Lord Bearer อันนี้จริงๆก็ดีมากๆส่วนตัวชอบมากๆแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แรงสุดนะถ้าเกิดเทียบกับแบบใส่แมมมอสใส่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่า Lord Bearer มันจะดีตรงที่ได้ damage ประมาณนึงแต่ว่าหลักๆคือได้เนี่ยครับได้ effect Endure ตลอดเวลามันก็จะมันเวลาเราเก็บเลเวลใช่ไหมบอกว่าเดินลากมอนอะไรเงี้ยมอนดึงไม่เขาเรียกอะไรไม่ดึงคอเสื้อเราเดินไถสบายเดิน skill ไอ้ skill Ignition Blade ก็เป็นหมู่พอดีด้วยอะไรเงี้ยครับก็ลองดูทีนี้เดี๋ยวไปลอง test damage ให้ดูเพิ่มนะอันนี้แบบ basic เลยนะเพราะว่าไม่ได้ buff ไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมแค่ใส่ตัวของนะครับ damage ก็น่าจะแรงกว่าตะกี้เยอะอยู่ตะกี้เท่าไหร่นะ 20,000 อันนี้นี่ขึ้นไป120,000แล้วอ่ะก็คือแบบคือต่อให้ไม่มีของเลยมันยัง20,000อ่ะนึกออกไหมพอมีของนี่แบบว่ากระฉูดเลยนะแล้วเนี่ยเดี๋ยวตะกี้ Lunatic ก็20,000ใช่ไหม20,000ใกล้ๆกันหมดเนี่ยขึ้นไป90,000อาจจะมีต่างเรื่องท่าเรื่องอะไรบ้างเนี่ย120,000 120,000แล้วก็ Lunatic 90,000นะครับก็จะเป็นประมาณนี้หรือว่าถ้าเกิดสมมติใครอยากดูแบบว่าของ full ยิ่งกว่านี้อีกจริงๆถ้าเกิดสมมติเราเล่นไปจนแบบว่าเปลี่ยนคลาส3ใส่อาวุธเลเวลสูงขึ้นได้ใส่นู่นใส่นี่ได้ของเลเวล100อะไรเงี้ยก็ยิ่งแรงขึ้นนะครับก็จะมีอย่างในจอเนี่ยครับอันนี้ตัดมาจากตอนที่เจ stream ตัวแอดนะแอดมันจะยิ่งแรงเลยใช่ไหมใส่อาวุธ2มือกดยาแอดอะไรเงี้ยก็คือกด skill ทีเป็นหลายล้านเลยนะskill หลายล้านตั้งแต่แบบว่าเลเวลนิดเดียวอะไรเงี้ยมันก็แรงมากๆแล้วใช่ไหมครับ โอเคก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่พูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.